สาววุ้นเส้น วิริฒิพา ลูกสาวหนึ่งเดียว หวังช่วยทำชีวิตรักราบรื่น นอกจากสาวสวยในตำนานอย่างวีเจวุ้นเส้นแล้วนั้นนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วค่ะ ต้องบอกเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่หลายท่านคงจะทราบดีว่า ตอนนี้เนี่ยเธอเองกำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับสกินแคร์ถือได้ว่า แบรนด์ของเธอเองนั้นติดตลาดดังไกลไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวแล้วค่ะ ปังปุริเย่จริงๆ กับเรื่องราวล่าสุดนี้แวดวงสังคม อย่างนิกธนภูมิกุล หรือ Lucky in Game and Lucky in Love หวานเลี่ยนเหลือเกิน ยังเปิดตัวคนรู้ใจ อย่างน้องเรโกะสมาชิกสุดสำคัญในบ้านเป็นน้องแมวที่ import จากเมืองนอก ตอนนี้ทำเอาสาววุ้นเส้นกลายเป็นทาสแมวเต็มตัวค่ะ พร้อมยังแง้มว่าตอนนี้เนี่ยมีน้องแมวตัวนี้เข้ามาในชีวิต ความรักของเธอมันราบรื่นมากๆ ตั้งแต่มีแมวชีวิตดีขึ้น มันเหมือนเราอารมณ์ดีขึ้น แต่ก่อนหน้านี้เราก็อารมณ์ดีตลอดนะ พอมามีแมวกิจกรรมเหมือนมีลูกเลย ต้องเช็ดก้น ต้องให้อาหาร ทำนู่นทำนี่ ชีวิตมีคนนี้มาเพิ่ม ล่าสุดเธอเขินหนักมากค่ะ เมื่อแฟนหนุ่มเองเซอร์ไพรส์หอบดอกไม้ช่อโตไปร่วมแสดงความยินดี พร้อมกับอัปเดตความรักว่าตอนนี้คบหากันมานาน 3 ปีแล้วด้วย วันนี้เปิดตัวเป็นทางการเลย วันนี้งานใหญ่เขาก็มาแสดงความยินดีแหละ ปกติเขาก็ไม่แสดงไม่ออกงานเลยนะ ซีนเซอร์ไพรส์รู้ว่ามาร่วมงานกับเพื่อนๆเป็นกลุ่ม แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปให้ดอกไม้ถึงบนเวที ซึ่งก็เขินสิ support ด้วย จริงๆดีใจนะคะ ที่เขามา support เพราะที่ผ่านมาเขาเองก็เห็นว่าวุ้นนั้นเหนื่อยกับการทำงานมามาก กลับบ้านไปสลบ ดังนั้นวันนี้เขามาก็ดีค่ะ เป็นกำลังใจ เขาช่วยอะไรบ้าง ธุรกิจเราก็อยู่มานานแล้ว เขาก็คอยให้คำปรึกษา สิ่งไหนวุ้นไม่รู้ไม่ชำนาญ สามารถขอคำปรึกษาจากเขาได้ ไม่ดูตื่นเต้นเลยนะ เขามานั่ง3 ชั่วโมงแล้วนะ เราตื่นเต้นน่ะ เรารับมืออยู่คนเดียว เขามาตอนนี้ เดี๋ยวเขาก็ออกงานครั้งเดียว แต่เราก็แบบตั้งเหนื่อยอีกแล้วแน่เลย กี่ปีแล้ว ก็3 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราเองก็รู้จักกันได้ 5-6 ปี อยู่ในสายสังคมเดียวกันค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า เธอให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยก็แอบเขินตามความรู้สึกเธออยู่เหมือนกันแหละค่ะ เป็นกำลังใจให้กับความรักในครั้งนี้ และ support สาววุ้นเส้นเช่นเดียวกันละค่ะ